การที่เราเอามะเขือมาแช่ในน้ำเกลือจะทำให้มะเขือของเราไม่เป็นสีดำนะคะ เพราะว่าถ้าเราตัดไม่แช่น้ำเกลือมะเขือจะเปลี่ยนสีเป็นสีดำนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เพจ Cooking by Wariphin เราจะทำเมนูแบบง่ายๆนะคะ ก็คือมะเขือผัดหมูนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็ไม่มีอะไรมากก็มีมะเขือนะคะ กระเทียม ใบโหระพาแล้วก็หมูสับหรือจะเป็นหมูชิ้นๆก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันแบบง่ายๆกันเลยค่ะ เตรียมน้ำนะคะ แล้วก็ใส่เกลือไปหนึ่งช้อนชานะคะ เราจะเอามะเขือมาตัดหัวออกนะคะ ถ้าลูกใหญ่อย่างเงี้ยก็เอาสักหกชิ้นนะคะ จะได้สุกง่ายหน่อย ถ้าเป็นลูกเล็กอย่างเงี้ยก็สักสองชิ้นนะคะ การที่เราเอามะเขือมาแช่ในน้ำเกลือจะทำให้มะเขือของเราไม่เป็นสีดำนะคะ เพราะว่าถ้าเราตัดไม่แช่น้ำเกลือมะเขือจะเปลี่ยนสีเป็นสีดำนะคะ กระเทียมแบบง่ายๆเลยค่ะ การทุบก่อนจะทำให้มันแกะง่ายยิ่งขึ้น แต่แล้วทำให้กระเทียมมีกลิ่นแรง แต่ในเมนูที่ไม่ชอบกลิ่นแรงก็อย่าทุบนะคะ สับเลยค่ะ เปิดแก๊สกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันไปเล็กน้อยนะคะ ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ ใส่หมูของเราลงไปเลยค่ะ ใส่ผงรสดีไปหนึ่งช้อนชานะคะ เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าใส่ผงรสดีก็ไม่ต้องใส่ผงชูรส แต่ถ้าใส่ผงชูรสก็ไม่ต้องใส่ผงรสดี เพราะมันมีรสรสชาติที่เหมือนกัน แต่ว่าผงรสดีเขาจะมีความเค็ม ผงชูรสไม่มีความเค็ม อันนี้เราใส่ผงรสดีไปหนึ่งช้อนชานะคะ น้ำตาลทรายไปหนึ่งช้อนชาค่ะ ซอสฝาเขียวเล็กน้อยนะคะ ผัดให้เข้ากันนะคะ กลิ่นหอม ทำง่ายๆค่ะ มะเขือผัด เดี๋ยวทำง่ายๆเป็นเมนูที่เด็กๆชอบ อันนี้เราจะมาใส่มะเขือแล้วนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมว่ามะเขือมีสารของผงชูรสอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาคุณกินมะเขือคุณจะมีรสชาติเหมือนคุณกินผงชูรส เพราะเขามีสารที่มีเหมือนผงชูรสอยู่ในมะเขือนะคะยังไง เพราะฉะนั้นเมนูมะเขือยังไงก็อร่อยค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ อันนี้คือน้ำร้อนนะคะ ถ้าไม่มีน้ำร้อนก็สามารถใช้น้ำสะอาดได้เลยค่ะ ที่เราใส่น้ำร้อนเพราะเราต้องการให้ผักของเรามีสีสันที่สวยงาม เพราะว่าน้ำมันจะเดือดทันทีค่ะ เห็นไหมคะ น้ำมันจะเดือดทันที ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ ด้วยอร่อยด้วยค่ะ ปิดฝารอให้มะเขือสุกนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ มะเขือของเราก็ไม่ค่อยดำเท่าไหร่นะคะ ดูได้ค่ะ เดี๋ยวรอให้มะเขือสุกก่อนนะคะ มะเขือของเราก็สุกแล้วนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ใส่ใบโหระพาลงไปเลยนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ปิดแก๊สเลยค่ะ มะเขือผัดหมูของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เรามาจัดเสิร์ฟใส่จานกันเลยค่ะ